ตอนบทละครสัตว์ประหลาด
ยกมานี้ยกมานี้เดี๋ยวไปโน่นเลย
ตรงนี้ไว้โน่น ยกด้านลงมานี้พร้อม
สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดบุนด้า สัตว์ประหลาดบุนด้า มันมาแล้วมันมาแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดบุนด้ามาแล้ว สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดบุนด้ามาแล้วมันมาแล้ว
แต่เมายา ดีนะ
เสร็จ
ไม่จับตัวประกัน
ในวันที่ท้องฟ้าโปร่งใส อยู่ๆก็มีวัตถุชิ้นใหญ่ตกลงมาบนพื้นโลกอย่างเป็นปริศนา และบนท้องฟ้าก็มีเมฆดำก้อนใหญ่มาปกคลุม จากนั้นได้มีชายคนหนึ่งตะโกนร้องว่าสัตว์ประหลาดกำลังมา และนั่นเป็นสิ่งมีชีวิตจริงหรือไม่ รูปร่างของมันเหมือนกับปราสาทเก่าๆที่ดูใหญ่โตมโหฬารเป็นอย่างมาก และดูเหมือนว่ามันกำลังตกลงมายังโลกมนุษย์ สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดกำลังมา วัตถุก้อนมหึมาที่ว่านี้มันคืออะไรยังไม่ทราบที่มาของมัน และเป็นอันตรายหรือไม่
ไม่ตึกนี้แตกพังเลย
เริ่มเทิมเลย อ๋อคุณมายุมิครับผม ตอนที่มีวัตถุปริศนาปรากฏขึ้นเนี่ยได้ข่าวว่ามีผู้ชายคนหนึ่งตะโกนร้องว่าสัตว์ประหลาดกำลังจะมาแล้วเขาอยู่ไหม
ค่ะสมองเขากระทบกระเทือน ความทรงจำเขาไม่เหลือเลย เท่าที่รู้ก็คือเขาตะโกนว่าสัตว์ประหลาดบุนด้ากำลังมา
สัตว์ประหลาด ลัดดาเหรอ
บุนด้า
ฉันยังเก็บข้าวของของเขาอยู่เลยค่ะดูสิคะ เพื่อจะใช้ประโยชน์ได้บ้างนะ
ได้การละ คุณมายุมิครับในภาพนี้มีพวงกุญแจอยู่ด้วยอ่ะผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ ใช่ที่นี่แน่ๆเลยอาสึกะไปที่เขตพีจุดพานะ
ได้เลย
ชายคนนั้นก็คือนักแสดงของโรงละคร และเขาก็เป็นคนดูแลที่นี่ด้วย
ถ้าอย่างนั้นที่นี่ก็เป็นบ้านของฮารุคุมิ ซึ่งเป็นบรรพบุรุษ แล้วก็เป็นแฟนของคารุโตะแน่นอนเลย ใช่ไหมคาริยะ
ถูกต้อง เมื่อปีที่แล้วนี่เองเขาหายสาบสูญไปจากที่นี่โดยไม่มีใครพบเลย บุนด้าก็คือชื่อของสัตว์ประหลาดซึ่งเป็นสัตว์ในเพลงละครที่เขาแต่งขึ้นมา
สัตว์ประหลาด เพลงละครเหรอ
ใช่แล้วเพลงละครนั้นน่ะถูกตีพิมพ์ในนิตยสารการแสดงในตอนนั้น แต่ว่าไม่มีการนำมาแสดงนะ เพราะเชื่อกันว่าตอนจบไม่เป็นที่น่าพอใจเลยถูกทำลายแต่มันน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งนะ
มันคือวรรณกรรมที่แตกต่างไปจากวรรณกรรมอื่นๆมันเป็นวรรณกรรมเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีความหลงไหลในสัตว์ประหลาด ระหว่างที่เขียนอยู่นั้นทุกคนที่สนใจต่างตั้งหน้าตั้งตาคอยเพื่อให้มันปรากฏขึ้นมาเป็นความจริง แต่มีเพียงสัตว์ประหลาดบุนด้าเท่านั้นที่ต่อมาได้กลายเป็นความจริง อยู่มาวันหนึ่งผู้เขียนได้หายสาบสูญไป
คาริยะ ดูนี่สิ
มาดูตรงนี้สิ
อะไรเหรอ
ดูนี่สิ เหลือเชื่อจริงๆ จินตนาการนักประพันธ์ละคร
โอ้โห
อะไรเนี่ย
คาริยะ ยังไงก็ตามเนี่ยต้องเอาหลักฐานเพื่อไขความลับเนี่ยกลับไปที่โรงพยาบาลก่อนนะ ผมจะหาหลักฐานเพิ่มเติม
อืม
ฮะ อะไรนะ สัตว์ประหลาดที่เกิดจากรสายนวิทยา
จากรายงานของคาริยะที่แจ้งไว้ ว่าได้ไปตรวจบ้านหลังนั้นดูแล้ว มีไดอารี่ฮารุคุมิได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับรสายนวิทยา และค้นพบ ความลี้ลับของการสร้างสิ่งมีชีวิต
รสายนวิทยาคืออะไร
มันเหมือนกับเวทมนต์ที่ทำให้น้ำกลายเป็นน้ำมัน
ฮะ
อย่างในสมัยยุโรปเนี่ยนะคนโบราณได้ทำการขุดแร่ตะกั่ว ให้แปรสภาพมาเป็นทองคำ
วิชานี้มีด้วยเหรอคะสอนฉันบ้างสิคะ
พอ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 ตอนนี้กำลังยุ่งนะไปเปิดพจนานุกรมเอาเองก็แล้วกันไป
ฮารุคุมิคงจะเบื่อกับจินตนาการเพียงอย่างเดียวเท่านั้นน่ะนะ ก็เลยสร้างละครที่มีจริงขึ้นมา
สำหรับนักประพันธ์ละครแล้ว โลกคือเวที และเวทีก็ต้องอยู่ในโรงละคร
ตามไดอารี่เนี่ยเขาเขียนการทำลายสัตว์ประหลาดบุนด้าให้กับลูกสาวไว้ ฮารุคุมิมีลูกสาวด้วยเหรอเนี่ยฉันไม่เคยรู้เลย
ฮะ รสายนวิทยาเป็นสิ่งที่เยี่ยมมาก สัญญาณเตือนที่เขต A ตำแหน่ง P มีสัตว์ประหลาดบุนด้าเคลื่อนไหวอยู่
อะไรนะ
สมคัส ออกปฏิบัติการได้ทันที รับทราบ
มีการทดลองในรัสยานวิทยาจริงเหรอ
เป็นไงบ้าง
เว
เขาพูดว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆนะคะ มองเห็นอะไรคะ ลองนึกดูดีๆเลยค่ะ
ผมเห็นเวที
เวที
ใช่แล้ว ผมเป็นนักแสดงนำ อาจารย์ฮารุคุมิ นำผมมาตอนที่ผมหมดสติ
ชายที่หมดสติเพิ่งจะฟื้นขึ้นมาหรือในอีกชื่อหนึ่งซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่า คาสปาร์ ฮาวเซอร์นักประพันธ์ละครเวทีของเยอรมัน ในต้นศตวรรษที่สิบเก้า เขามีเชื้อสายราชวงศ์ ผลงานการประพันธ์ของเขาไม่เหมือนใครเลยในยุคนั้น
ในที่สุดก็มาจนได้คาสปาร์ ฮาวเซอร์ วันของการแสดงละครสัตว์ประหลาดและวันที่รอคอยได้มาถึงแล้ว คณะละครเราได้เวลาออกตัวแล้ว
อะไรนะ ได้เวลาออกตัวเหรอแล้วพวกเราจะต้องทำอะไรบ้างล่ะครับ
สิ่งที่ฉันจะอบรมสั่งสอนพวกนักแสดงทั้งหมดตอนนี้ ฟังนะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ที่เธอและคนอื่นจะต้องออกแสดง
แต่ว่าอาจารย์
ไม่มีอะไรจะสอนเธออีกแล้วถึงเวลาต้องแสดง ใช่ และก็ได้เวลาที่เธอจะต้องซ้อมใหญ่กันสักทีหนึ่ง
ม่านเปิดออก ผู้ชายคนหนึ่งวิ่งไปพร้อมกับส่งเสียงร้อง สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดมาแล้ว สัตว์ประหลาดบุดด้ามาแล้ว
เตรียม ยิงได้
แย่แล้วไม่เป็นไรเลยอะ
แยกตัวออกจากกันโจมตีมันสามทาง
ทราบครับทราบ
ผู้ชายที่สูญเสียความทรงจำคาสปาฮาวเซอร์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งรัสายนวิทยา สัตว์ประหลาดคืออะไร สัตว์ประหลาดเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจเข้าใจได้เป็นแสงของภูตผีปีศาจอันชั่วร้ายภูตผีปีศาจ สัตว์ประหลาดเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถอธิบาย และไม่อาจมีใครจะรู้ได้ว่าสัตว์ประหลาดบุนด้านั้นคืออะไร
เป็นตามที่ท่านพูดทุกประการ
ดังนั้น ฉันจึงมีความคิดที่จะสร้างสัตว์ประหลาดแห่งจินตนาการให้กลายเป็นจริงขึ้นมาไม่ใช่เพียงแต่ในละครเท่านั้น แต่ในโลกใบนี้ก็จะเป็นเวทีนั้นด้วย และฉันจะครอบครองโลกใบนี้ทั้งหมดด้วยมือของฉันเอง สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดกำลังมา สัตว์ประหลาดบุดดาจะต้องกลายเป็นจริง <laughs> และเขาจำเป็นที่จะต้องมีแม่แบบของสิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็นอะไรไม่ได้ยินเสียงอะไรมันเป็นเหมือนการหมดสติซึ่งมันคล้ายกับความมืดและสิ่งเหล่านี้แหละจะทำให้เป็นจริงขึ้นมาในเวลาที่เราจะเริ่มลงมือผ่าตัดแล้วสิ่งนี้จะเป็นสิ่งประหลาดมากเลยทีเดียว ซึ่งจะไม่เคยมีปรากฏมาก่อน และจะต้องเป็นสิ่งที่มนุษยชาติยอมรับ เจ้าบาร็อกที่สุขใส เจ้า จงเกิดมาเพื่อเป็นสัตว์ประหลาด บาล็อกมันหมายถึงไข่มุกที่บุบเบี้ยว เข้าใจใช่ไหม <laughs> เอาเม็ดนี้ไปใส่ไว้ในฟูรานสโคปต้มมันที่ความร้อน สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด องศาเป็นเวลา สี่สิบเอ็ด วัน จากนั้นอีก สี่สิบ อาทิตย์มันจะสร้างเลือดเนื้อและกระดูกของมัน มันจะเป็นรูปร่างของสัตว์ประหลาดด้วยตัวของมันเอง มันจะต้องเป็นสัตว์ประหลาดที่เปี่ยมศักยภาพ ข้าขอให้พวกเจ้าทุกคน จงกลับไป ยังโลกที่เปรียบเสมือนเป็นเวทีของพวกเจ้า
โลกจะต้องกลายเป็นเวที
บทละครนี้ข้าคิดว่ามันใช้ไม่ได้เข้าใจไหม ฟูรันชิจงรักษาความลับของบุนด้านี้ให้คงอยู่ตลอดไป เจ้าสัตว์ประหลาดเจ้าสัตว์ประหลาด เจ้าจะต้องคงอยู่ตลอดไป เจ้าจะต้องเป็นจริงให้ได้ ข้าจะเป็นคนสร้างเจ้าเอง
ฮารุอุมิ ฮารุอุมิหายไปไหนล่ะ
คงจะดูบุนด้าอยู่ในสักแห่งหนึ่ง
และเมื่อถึงตอนที่นักรบที่กล้าหาญเหล่านั้น จะต้องออกไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาดบุนด้า แต่ว่า พวกนักรบเหล่านั้นก็ถูกทำลายจนหมดสิ้น บางคนถูกยิงด้วยอิซาคุจิและบางคนก็ถูกลมพายุพัดหายไป ทุกคนทั้งหมดถูกทำลายไม่เหลือ แต่ในที่สุดก็เหลือผู้กล้าอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ทว่า นักรสายนวิทยาได้ทำกับดักเอาไว้ กับดัก มันเป็นกับดักอะไร และเราจะสามารถ แก้กลลวงกับดักนั้นได้ยังไง กับดักคืออะไร
อายุมิ ทุกคนเป็นไงบ้าง สัตว์ประหลาดบุนด้าล่ะ
ตื่นจากความฝันเถอะเจ้าคนโง่
อ๋อฮะ แกเป็นใครกันนะฮะ
เจ้าเพียงแต่ฝันไปว่าเป็นอุลตร้าแมนไดน่าเท่านั้น
อะไรนะ แกต้องการอะไรกันแน่ฮะ
ทั้ง ที พี ซี และซุปเปอร์การ์ดไม่มีอยู่ในโลกตั้งแต่ต้นแล้ว ทุกอย่างเป็นเพียงภาพที่วาดขึ้นในหัวของเจ้า
โอ้โห นี่แก
ที่นี่ก็คือเวที หมายถึงในสมัยโบราณ และในเวลานี้ โลกจะต้องเป็นเวทีและต่อไปนี้ข้าจะทำลายล้างมนุษย์ให้หมดสิ้น เจ้าก็จงอยู่ในโลกของเจ้าไปเถอะ แต่ว่าข้า จะไม่ยอมให้เจ้ามาขวางข้าไปได้หรอก รู้ไหม <laughs> จำเอาไว้ ก็จะต้องครอบครองโลกไว้เพียงผู้เดียว
เฮ้ย
ฮารุอุมิได้เก็บความลับของบุนด้าไว้ในตุ๊กตา ที่เขียนว่า ลูกสาวในไดอารี่ก็คือตุ๊กตานั่นเองอย่างนั้นใช่หรือเปล่า
ความจริงจะปรากฏที่กระจกใช่ไหม ลองดู
ทำอะไรอ่ะ หืม
นี่ไง
หัวหน้าเรากำลังถูกบรรจุนะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ
อนาโมโฟซิส นั่นไงล่ะ มันซ่อนอยู่ในนี้
อ๋อ
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ เฮ้ย แปลงร่าง อุลตร้าแมนไดน่า
สัตว์ประหลาดบุนด้าที่ฮารุคุมิเป็นผู้สร้างมันขึ้นมานั้นตอนนี้เป็นที่รู้กันแล้วว่า ฮารุคุมิได้สร้างขึ้นมาจากจินตนาการทั้งสิ้น ซึ่งทำให้มันมีพลังที่จะต่อสู้กับอุลตร้าแมนไดน่าได้ ผลของการต่อสู้จะเป็นอย่างไรก็ต้องขึ้นอยู่กับจินตนาการ
สายฟ้าปืนคอ
พูดถึงการต่อสู้ครั้งนี้แล้วเนี่ยครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อจริงๆเลย ดูไปแล้วเนี่ยเหมือนอยู่ในความฝันเลย
อ๋อ โอ้ตกลงครับผมจะตรวจสอบดูอีกครั้งครับ
ดูนี่สิดูนี่ หลังจากนั้นนะฉันก็ศึกษาแล้วก็ทดลองรัฐศาสตร์วิทยาดูแล้ว
โอ้นี่เธอจะไปศึกษาเรื่องนั้นมากแล้วนะ โอ้โห เดี๋ยวก็เพ้อเจ้อไปใหญ่
ดูนี่สิฉันศึกษามาหมดทุกเรื่องแล้วล่ะนี่นี่นี่เห็นไหม
ความฝันและจินตนาการของฮารุคุมิหายไปไหน หรือว่าเขากำลังเริ่มเขียนนิยายเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดเรื่องใหม่อยู่ เขาอาจจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งเพื่อเขียนนิยายก็ได้ สัตว์ประหลาดตัวใหญ่ออกอาละวาดอีกครั้ง คราวนี้โครงการของนักวิทยาศาสตร์ด้าน ดี เอ็น เอ มาเกี่ยวข้องอะไรด้วย ติดตามอุลตร้าแมนไดน่าตอนต่อไป แสงกับเงาของหนุ่มสาว